มาต่อกันกับ Viewfinder Chapter สุดท้ายนะครับผม Chapter ที่ห้า
This is the final piece of their work. What remains?
โอเค
It may be falling apart, but it's home
ผมไม่รู้ว่ามันจะมีต่อหรือเปล่า นะแต่ว่าอันนี้มันขึ้นเป็น
to their memories
Chapter สุดท้ายละ
and to me.
เดี๋ยวฟิลเตอร์นะครับ ตรงนี้พลังงานนะ ก็บรรยากาศดูเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ข้างล่างบ้านตรงนี้ไม่มีอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างดูลอยได้ แล้วเหมือนเดิมครับ <laughs> ต้องไม่ลืมที่จะลูบหัวแมวนะ teleport โอเค เดี๋ยวเราไล่ไปทีละอันเลยแล้วกันนะ ข้างล่างนี่มีสามจุดนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่น่าจะมีอีกพอสมควร ไปโอเค ไหนแบบนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน ดูสิ มีแปลง โพสอิท ไม่เขียนเหมือนกันเหรอ โอเคครับ มา เริ่มด่านสุดท้ายกันเลยดีกว่า ใส่ความเป็นแอปแตกเข้ามามีของลอยเยอะแยะเต็มไปหมด เอ่อ ถ่ายภาพ แล้วก็น่าจะต้องไปตรงนั้น เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราจะเล่นอะไรกับมันได้บ้างนะครับ แล้วเราจะถ่ายตรงนี้ไปทำไม หาก่อนว่า teleport อยู่ตรงไหน อืม อ๋อ จะไปหาทำไมอยู่ตรงนี้ไง แล้วจะเข้าไปได้ยังไง <coughs> อ่า หนึ่ง use camera อะไรอ่ะ อ๋อ หน่วงเวลา ใช่ไหม ฮึหน่วงเวลาทำไมอ่ะ หน่วงเวลาแล้วเราเดินไปได้ไหม ถ่ายรูปตัวเอง ถ่ายรูปตัวเอง ถ่ายรูปตัวเองทำไม โอ้ย มีรูปเราจริงด้วย มันก็จะหลอนๆหน่อย ฮะ แปะรูปแล้ววาร์ปได้ โอ้ อันนี้กิมมิคใหม่ เราเข้ามาอยู่ในรูปถ่ายเลย โอ้ เอาเจอกิมมิคใหม่แล้ว โอเค เอาเป็นว่าเรา teleport ตัวเองได้นะครับตอนนี้ แฟนตาซีขึ้นเรื่อยๆจริงๆ โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย รับโทรศัพท์ก่อน
Hello? Hello? Are you there?
อยู่ยังอยู่
I can barely hear you.
เอา
Where are you? You're completely out of my field now.
เอาเราออกมาจากพื้นที่แล้วเหรอ
Did the machine just fall apart? How could that happen?
เครื่องพังหรือเปล่า
Was it the system? This is bad. This
เกิดอะไรขึ้น
this means that there's nothing here for us.
อ่าเอาเสียง เสียง
Did we just waste all of this time? <sighs> I don't know. You need to find a way out. I, I can't seem to locate you.
โอเค เราต้องหาทางออกเองละ ได้
I find these variables to be rather distinct.
เราจะออกไปจากที่นี่ได้ไหมเนี่ย
Don't hurt yourself. You can just say it's ugly. I, I don't mind. In fact, I would appreciate the honest feedback.
Pick up barcode
Uh, mm.
Here are you, dear. Out with it.
Okay, it's hideous. I'm so sorry. It's the ugliest thing I've ever laid my eyes upon.
เอ่อ
Was that too harsh?
เอ่อ
Just a bit.
just a bit นี่เราต้องเข้าไปข้างในอีกแล้วเหรอ
How long are you going to wait this out? Just talk to her. I can cut through the tension with a knife at this point.
เฮ้ย อะไร อะ
It's not so simple. She refuses to meet me halfway.
Do not pretend your halfway doesn't entail crossing an ocean to reach you standing on a shoreline.
หยิบ หยิบไม่ได้
How poetic. I'll deal with it, all right?
All right.
อืม เราอาจจะต้องไปยืนตรงข้างหลังป่ะ แล้วบาร์โค้ดเอามาใช้อะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ อ่ะ ลองดูทีละสเต็ป ผมยืนตรงนี้เลย ถ่ายรูปตัวเองแล้วก็เข้าไปข้างใน อ่ะ teleport พังเหมือนเดิม เข้ามาแล้ว สับสวิตช์แล้วออกไงวะ
Even now, your creativity is a wonder to witness.
ต้องถ่ายสองรูปจะได้ออกได้เชื่ออยู่ในนี้ออกไม่ได้อีก โอเค ถ่ายสองรูป ไป แชะ เราเป็นตัวอะไรเนี่ย เราแบบเป็นเงาเงาอย่างเงี้ยฟืบ เข้ามาแล้วครับ แล้วก็ออก โอเค ไอ้บาร์โค้ดใช้ทำอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ สแกนอะไรได้ไหมอ๋อไป ไปต่อ กำลังมันกำลังสอนเราใช้รูปถ่ายในการวาร์ปอยู่ไง Pick up drawing ครับ อืม มันฝรั่ง ขนมน้ำชา โอ้โห เฮ้ย Inception จัดอ่ะ อันนี้คือทางเดินที่ไม่สิ้นสุดเหรอ โอ้โห แล้วเดินไปได้ แล้วเดินไปไหน โอ้ ไปไหนเนี่ย โอ้โหโอ้ยมันไปได้ไกลมากเลยนะ เอาเป็นว่าปล่อยมันไปก่อน อืม ถ่ายรูป ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้องถ่ายตัวเอง ถ่ายตัวเองเสร็จ เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มีช่องเลย ถ่ายตัวเองสองใบเข้าไปเอาแล้วก็ออกมา แล้วก็ เดี๋ยว มันหยิบ มันหยิบออกมาได้เปล่า หยิบออกมาได้ไหม ถ่ายตัวเองเข้าไปข้างใน แล้วก็ออกมา เออ แล้วมันเอาของออกมายังไงวะ ไม่รู้ครับ ลองดู เอ้ย หรือเราต้องถ่ายอันนี้ด้วย <laughs> ถ่ายอีกอันหนึ่ง เหลือเนี้ยมันคือทาง มันคือสิ่งที่พาเราออกได้ปะ เออ เอาใหม่นะ คิดว่านะครับ ยังไงวะ จำเป็นไหม เอาใหม่ให้หมดเลย ถ่ายรูป แชะ โอ้ย ติดมาด้วยอะ ได้ป่าวะ เฮ้อ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง อ๋อ โถ่เอ้ย มันก็หยิบออกไปดิ ไม่จำเป็นนะ อันนี้ Use camera อ่ะ อีกทีหนึ่ง เราเข้าไปแล้วก็ออก แล้วก็เข้าไปอีกทีนึง แสดงว่าต้องถ่ายสามรูป แค่นั้นเลย อ่ะ มา ลองดูครับ เข้าไปข้างใน หยิบอันนี้โยนออกมา แล้วก็ออก แล้วก็ เอ่อ ถ่าย ถ่ายอันนี้ ถ่ายอันนี้ กับตัวเรา แล้วก็วาร์ปเข้าไปทีเดียว แชะ มา วาง โอเค ไป <laughs> จะวางทำไมเนี่ย ไปต่อ โอเคครับ อืม ถ่ายตรงนู้นเหรอ teleport อยู่นี่ หาทางข้าม ตรงนั้น หรือเราต้องกระโดด <laughs> เอาไม่รู้ว่าผมลองดูก่อน ฮึบ เอ้ย ทันปะวะ <laughs> ได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ทัน ทำไมรูปมันมา อ๋อ แค่ เดี๋ยวนะ <laughs> ใช่เหรอ วิธีนี้ใช่เหรอ อืม ข้างล่างมันก็ไม่ได้มีอะไรปะ ถ้าไม่มีอะไรก็แปลว่าต้องกระโดดจริงดิ ตรงนี้
Again, she's just not seeing the big picture. Biofiltration is just a plaster,
ไม่ทุกอย่างมันลอยมา
a solution requiring the many to assist. Whereas my solution only requires the diligence of a singular person.
อืม
Why not strive for perfection? Why push towards a community that might not even follow through when you can take the fate of the global climate in your own hands? I've already shown Ah Leong the prototype. If I can just get it to run, maybe Hiraya will finally see where I'm coming from. Maybe we can finally put our focus on the right path forward.
มันต้องกระโดดจริงว่ะ ไม่เห็นมีวิธีอื่นเลย เนี่ย อึ๊บ เอ้ย ช้าไปอ่ะ หรือว่าเราต้องกระโดดเลย เอ้า ได้ปะ ได้ปะ เอ้า ได้ว่ะ <laughs> เอาได้ ได้ก็ไปดิ
You are doing really, really well.
ทำได้ดี เอา เอาล่วงกันให้หมด เอา
Everything is a constant force, building pressure, and now, now it's falling apart.
เอิ่ม
Oh, Miran,
น่าจะต้อง ถ่ายตัวเองอีกแล้ว
what are we doing?
กล้อง กล้องไลฟ์สด แชะ เราก็ไปฝั่งตรงข้ามได้ แล้วยังไงต่อนะ เรามาฝั่งนี้ทำไม teleport อยู่ไหนก่อน อืม ฝั่งนู้น ผมไม่ เอ้ย teleport อยู่ไหนอะ เอ่อ ข้างบนเหรอ ไปต่อไงวะ ถ่ายสองรูปแล้วกันนะ เผื่อไว้ อืม หรือ วาร์ปไปข้างบน เฮ้ย เดี๋ยว อุ๊ สรุปว่าให้วาร์ปไปข้างบนเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย ใช่ปะวะ มันก็ เอ๊ะ ที่เดิมปะ แล้วมันให้วาร์ปไปตรงไหนอะ สักจุดหนึ่งอะ เราวาร์ปไปนอก map ได้ไหม <laughs> ผมว่าวาร์ปวาร์ปไปข้างนอก อะ ไม่มีอะไร เฮ้อ ไอตอนหล่นนี่มันเสียวมากเลย อ๋อ มันไม่ให้วาร์ปขึ้นไปดิ อย่างนั้นนะ แล้วต้องไปไหนวะ ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งนี้อะ อ่ะ เฮ้ย โป๊ะ ไม่ใช่เหรอ ทะลุไปเลย เออ ไม่ได้ โห teleport อยู่ไหนอะ ข้างล่างไหม คือต้องไปตรงไหนวะ หรือมันต้องวาร์ปไปเรื่อยๆ ไปตรงแมว ไปตรงแมว ไปตรงนู้น ตรงนู้นปะ ไกลๆนู่นเหรอ เออ โอเค เฮ้ย ถ้าเราจะวาร์ป เดี๋ยว ถ้าเราวาร์ปไกลๆ ถ้าเราจะวาร์ปไกลๆ เราต้องเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายตัวเราออกมา ไม่งั้นเราจะวาร์ปได้แค่ใกล้ๆ ไม่งั้นจะวาร์ปได้แค่ใกล้ๆ สี่ใบ อันนี้ อ่า อันนึงใช้เข้า เข้าไปกดถ่าย กดออก สองอัน อ่าฮะ เข้าไปอันนึงออกอันนึง เข้าไปดิ เอ้ย <laughs> เฮ้ย เอาไหม เข้าไป เออ อยู่ตรงนี้ ไกลๆเลย แล้วก็ออก อืม แล้วมันก็จะถ่ายอีกสองภาพ โอ๊ะ อ๋อ เราก็ เอ้ย แปะก็ไม่ได้ดิเนาะ อืม แปะมันก็คือการเข้าไปอะ เข้าแล้วก็ออก เราจะวาร์ปได้ไกลขึ้นปะ ผมเจอแล้วว่ะ ผมเจอแล้วว่ะ <laughs> ยังแม่งอยู่ข้างบนนี่ว่ะ ใช่ปะ เออ อยู่ข้างบนเว้ย เนี่ย โอ้โห จะไปรู้ได้ไงวะ <laughs> โอเค
You can continue to go further, but only more ruin awaits.
ไป ต่อเลย
This